ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูพบสเปอร์ส่องไลน์อัพผีได้สองสตาร์คืนทัพ คาด สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงแมนยูไนเต็ดเกมรับมือสเปอร์วันอาทิตย์นี้ หลังบรรดาตัวหลักหลายรายเริ่มหายเจ็บกลับมาลงซ้อมได้แล้ว เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมนำทัพปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดตอนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคมนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ในเวลานี้แมนเต็ดรั้งอันดับ แปด ของตาราง หลังลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบ นัดมี สามสิบเอ็ด คะแนน ส่วนสเปอร์อยู่ที่ ห้า มี สามสิบเก้า คะแนนจากการลงเล่น ยี่สิบ เกมเท่ากัน ขณะที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นคาดว่าเทนฮากจะส่งนักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีหน้าตาดังนี้ ผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่า อองเดโอนาน่าในทวารแคเมรูนยังอยู่ช่วยปีศาจแดงต่อ ก่อนค่อยไปร่วมทีมชาติแคเมรูนทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นทำให้อัลไตบายินดีต้องรอโอกาสที่ข้างสนามเหมือนเดิม กองหลังดีโก้ดาโล ราเฟลวาราน จอห์นนี่อีแวนส์ ลุค ชอว์ ดีโก้ดาโลจะกลับมายืนแบ็คขวาแทนอารอน วาน-บิสซาก้า หลังลุค ชอว์หายเจ็บพร้อมกลับมาเป็นตัวจริง ในตำแหน่งแบ็คซ้ายได้แล้ว ขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็คยังเป็นราเฟลวารานกับจอห์นนี่อีแวนส์ แม้ลิซโดมาติเนสกลับมาซ้อมได้แล้ว แต่เทนฮากคงยังไม่เร่งส่งลงเล่นเร็วเกินไป กองกลางคอบบี้ไมนู คริสเตียนเอริกเซน บรูโน่ แฟร์นันด์ คริสเตียนเอริกเซนเป็นสตาร์อีกรายที่พร้อมกลับมาเป็นตัวจริง หลังมีอาการป่วยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยจะลงมายืนคู่กับเจ้าหนูคอบบี้ไมนู ทำให้สกอตแม็กโทมิเนย์คงต้องถอยกลับไปเป็นสำรอง ส่วนกาซิเมโร่คงไม่เร่งส่งลงตัวจริง แม้กลับมาซ้อมได้แล้วก็ตาม ขณะที่บรูโน่ แฟร์นันด์จะคอยทำหน้าที่ปั้นเกม กองหน้าอเลฮันโด การ์นาโช ราสมุส ฮอยลุน มาคัส แรชฟอร์ด อเลฮันโด การ์นาโชคงจะโยกมาลากเลื้อยทางฝั่งขวาอีกครั้ง แม้อันโตนี่หายเจ็บแล้วก็ตาม ส่วนด้านซ้ายเป็นหน้าที่ของมาคัส แรชฟอร์ด โดยมีราสมุส ฮอยลุนยืนเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิม มีคนยังยิงไม่ได้ เกรดก่อนเกมแมนยูไนเต็ดปะทะสเปอร์ ด้วยความที่มันเข้าสู่ช่วงพักเบรกหนีหนาว ตามสไตล์สุดพิเศษของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทำให้มันมีเกมให้ลงเล่นในช่วงวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นี้แค่ ห้า เกมเท่านั้น แต่มันก็มีเกมที่น่าสนใจหลายเกม และหนึ่งในนั้นคือเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทั้งสองทีมนี้ต่างก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนาน จนทำให้มีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆ และวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกร็ดสำหรับการเจอกันในครั้งที่ถึงนี้เพื่อเป็นการรับกระแสสักหน่อย การเจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ด นี่จะนับเป็นการเจอกันในเกมพรีเมียร์ลีกครั้งที่ สามสิบสอง ของทั้งคู่ กับการทำศึกที่โอลด์แทฟฟอร์ด ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานั้นแมนยูไนเต็ดมีผลงานดีกว่าตามประสาทีมเจ้าถิ่น เพราะเอาชนะได้ถึง ยี่สิบสี่ เกมด้วยกัน โดยสเปอร์เป็นฝ่ายกำชัย สี่ หน ส่วนที่เหลือจบลงด้วยการเสมอกัน สาม นัด อย่างไรก็ตามหากนับเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าสเปอร์มีผลงานที่ดีเวลาไปเยือนแมนเต็ดในลีกเพราะทั้งสี่ครั้งที่พวกเขาได้สามแต้มกลับมาจากที่นั่นต่างก็เกิดขึ้นในช่วงสิบเอ็ดเกมหลังสุดที่ไปเยือนปีศาจแดงนั่นเอง ลุ้นเฮแบบไปกลับ การเจอกันในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกของฤดูกาลนี้ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมจบลงด้วยชัยชนะ สองต่อศูนย์ ของฝั่งสเปอร์โดยวันนั้นพวกเขาได้ประตูจากปาเป้มาตาซาและการทำเข้าประตูตัวเองของลีซานโดมาร์ติเนส ถ้าเกิดทีมของกุนซืออังเก้ปอสเตโคกลูสามารถบุกไปชนะแมนเต็ดได้ด้วยแล้วก็มันก็จะทำให้ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่ทางสเปอร์เอาชนะแมนเต็ดในลีกได้แบบไปกลับโดยตอนนั้นลีกสูงสุดของอังกฤษยังใช้ชื่อดิวิชั่นหนึ่งอยู่เลยส่วนกุนซือของสเปอร์ตอนนั้นคือเทอร์รี่เวนาเบิล แวร์เนอร์กับโอกาสลบอาถรรพ์ สิ่งหนึ่งที่หลายคนน่าจะให้ความสนใจในเกมวันอาทิตย์นี้คงจะเป็นโอกาสการประเดิมสนามของติโมแวร์เนอร์กองหน้าที่สเปอร์ยืมมาจากอาร์เบไลป์ซิกเพราะยังไงซะสเปอร์ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานซนเฮืองมินดาวยิงคนเก่งอยู่แล้วกับการที่เขาต้องไปช่วยทีมชาติญี่ปุ่นทำศึกเอเชียนคัพ อย่างที่หลายคนรู้กันดีว่าแวร์เนอร์เคยผ่านประสบการณ์การเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วจากตอนอยู่กับเชลซีแต่เขาก็มีสถิติที่ไม่ดีเท่าไหร่นักเวลาเจอกับแมนเต็ดเพราะเขามีโอกาสดวลกับอีกฝ่ายสี่ครั้งในช่วงที่อยู่กับสิงห์บลูและไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยโดยทั้งสี่เกมที่ว่าจบลงด้วยการเสมอกันทั้งหมดด้วย อี ที เอช ย้ำชัดผีจะสำเร็จนักเตะต้องกระหาย เอริค เทน ฮากบอสใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุว่านักเตะที่มีความกระหายคือกุญแจสำคัญต่อความสำเร็จของสโมสร นายใหญ่ชาวดัตช์เข้ามาทำงานเมื่อ สิบเก้า เดือนที่แล้วโดยในระหว่างนั้นเกิดดราม่าสองประเด็นใหญ่กับนักเตะรายแรกคือคริสเตียโน โรนัลโดที่ย้ายออกไปในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง และล่าสุดเป็นเจดอน ซานโชที่ถูกปล่อยให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมตัวใช้งาน ซานโชถูกขับออกจากทีมชุดใหญ่ตั้งแต่เดือนกันยายนโดยเขาออกมาอ้างผ่านโซเชียลมีเดียว่ากลายเป็นแพะรับบาปหลังจากที่เทนฮากไม่ใส่ชื่อลงในขุมกำลังเกมเจอกับอาร์เซนอลเนื่องจากระดับผลงานในการฝึกซ้อม แข่งวัย ยี่สิบสาม ปีกลับไปอยู่กับอดีตต้นสังกัดของเขาในสัปดาห์นี้ซึ่งแม้เทนฮากจะอวยพรปีกเจ้าปัญหาให้โชคดีแต่เขาได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นของการมีหลักความคิดที่ถูกต้องภายในสโมสร หากคุณต้องการทำผลงานคุณจำเป็นต้องมีนักเตะที่มีความกระหาย ผมเคยพูดไปแล้วเราอยากได้คนที่มีบุคลิกชัดเจนและนักเตะที่หิวกระหายในการต่อสู้เพื่อตราสโมสร คนที่จะสู้เพื่อสโมสรแห่งนี้และต้องการทำผลงานเพื่อทีม ระเบียบวินัยถือเป็นเสาหลักสำคัญสำหรับแนวทางการทำทีมของเทนฮากโดยเขาได้รับการสนับสนุนจากตระกูลเกลเซอร์ในตอนมีปัญหากับโรนัลโดขณะที่เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ไม่ขวางทางการย้ายออกจากทีมของซานโช ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องของระเบียบวินัยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมโดยปกติมันเป็นเรื่องสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่คุณสามารถคาดหวังได้จากมืออาชีพชั้นยอด สกอตต์ แม็คโทมิเนย์กองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าการแข่งขันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันนี้จะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน ปีศาจแดงในอันดับ เก้า ของตารางจะต้องเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของไก่เดือยทอง ซึ่งทางทีมเยือนมีผลงานเหนือกว่าอยู่ในอันดับที่ ห้า ของตาราง ห่างจากโซนท็อปโฟร์แค่แต้มเดียว พวกเขาเป็นทีมที่ดีและมีโครงสร้างที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีการเล่นที่แตกต่างจากทีมอื่นในลีกเล็กน้อย และไม่เหมือนใครด้วยการดันไลน์ขึ้นสูง มันจะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้น และคุณได้เห็นสถานการณ์คล้ายๆกันมาแล้วในเกมกับแอสตันวิลล่า ซึ่งไม่ว่าเมื่อไรก็ตามที่พวกเขาลงเล่น ก็จะดันไลน์ขึ้นมาสูง เกมอาจจะเปิดกว้างได้และขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะปิดพื้นที่ แต่ก็ต้องมีความสม่ำเสมอในแนวทางการรับมือกับมัน ด้วยการจ่ายบอล และพยายามคุมจังหวะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมรู้สึกว่าท็อตแนมเป็นทีมที่ดีมากจริงๆ พวกเขาเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างแข็งแกร่ง และพวกเขาจะใส่เต็มที่อย่างแน่นอน พวกเขาต้องการที่จะเอาชนะเราในบ้านของเรา ซึ่งเราจำเป็นต้องพร้อมที่จะไม่ปล่อยให้เรื่องนั้นเกิดขึ้น พวกเขากลายเป็นความท้าทายที่แตกต่างออกไปในฤดูกาลนี้กับฤดูกาลก่อนๆ นี่คือเกมที่พวกเราเฝ้ารอ และโดยเฉพาะมันเกิดขึ้นก่อนช่วงเบรก ซึ่งจะสามารถสร้างรากฐานที่ดีให้เราได้ หากเราทำได้ดีและทำให้ทุกอย่างที่จำเป็นพร้อมกับยึดมั่นในแผนการเล่น มันสามารถสร้างรากฐานที่ดีให้กับเราตอนกลับมาจากช่วงพักเบรก เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าผลงานอันย่ำแย่ของทีมนั้นเกิดจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นรวมถึงการตัดสินใจเสริมทัพเพื่อแผนระยะยาวของสโมสรในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอจะเริ่มมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้างหลังบรรดาแข้งตัวหลักของพวกเขาทยอยกลับมาจากอาการบาดเจ็บโดยที่ลิซโดมาติเนสและคาซิเมโรและลุค ชอว์กลับมาลงซ้อมร่วมกับทีมแล้วขณะที่เมสัน เมาท์เองก็ใกล้ที่กลับมาซ้อมได้อีกครั้งเช่นกัน ทางด้านเทนฮากเชื่อว่าไม่มีทีมไหนที่จะรับมือกับอาการบาดเจ็บที่มากขนาดนี้ได้ซึ่งรวมกับการเสริมทัพของทีมที่มุ่งเป้าไปที่แผนระยะยาวทำให้ฤดูกาลนี้พวกเขาไม่สามารถทำผลงานได้ตามที่คาดหวัง ผมกำลังทำโปรเจกต์ที่นี่และผมรู้ว่าทีมของเราจะแย่ลงจากอาการบาดเจ็บที่เรามีไม่มีทีมไหนรับมือกับอาการบาดเจ็บมากแบบนี้ได้และระดับการเล่นของคุณก็จะตกลงเขากล่าว นอกจากนี้เรายังตัดสินใจที่จะเสริมทัพเพื่ออนาคตในช่วงซัมเมอร์แต่เรารู้ว่าเราต้องทำผลงานและเราต้องทำมันให้ได้โดยเร็วและผมรู้ว่าเราไม่มีเวลามากขนาดนั้น กับตัวเลือกที่เราเลือกเราเซ็นสัญญากับดาวรุ่งและพวกเขาต้องการเวลาเช่นเดียวกับพัฒนาการของพวกเขาตอนนี้คุณได้เห็นกระบวนการของการ์นาโชของคอบบี้ไมนูและนอกเหนือจากนั้นอย่างราสมุสฮอยลุนเขาต้องการเวลาแต่ในช่วงเวลาเดียวกันเราไม่มีเวลามากขนาดนั้น เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเต็ดอยากเห็นอองโตนี่ มาร์คยาวกองหน้ามาดศิลปินกลับมาฟิตช่วยต้นสกัดเป็นลำดับแรกไม่แคร์ด้วยซ้ำหากปล่อยจนพ้นตลาดมกราคม สองพันยี่สิบสี่ อาจเสียออกไปแบบฟรีเอเย่นเพราะโฟกัสแค่การสร้างผลงานปัจจุบัน มาร์ซิยาลมีสัญญากับปีศาจแดงถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ แบบที่ยูไนเต็ดสามารถใช้ออปชั่นทีมยืดเพิ่มได้อีกหนึ่งซีซั่นจึงถือว่ากุมความได้เปรียบพอสมควร ดังนั้นเทนฮากจึงไม่ถูกกดดันเรื่องเร่งฟิตเขาเพื่อขายทอดตลาดภายในเดือนนี้ สามารถรอจนเจ้าตัวฟื้นไข้กลับมาช่วยพังตาข่ายท้ายฤดูกาล เขายังไม่ฟิตดังนั้นยังไม่โอเค การเปิดปากระหว่างแถลงความพร้อมก่อนพบสเปอร์ สิบสี่ มกราคม เราต้องการให้ผู้เล่นทุกคนฟิตและเตรียมพร้อมสำหรับเกม แต่ณเวลานี้อองโตนี่ยังไม่สามารถ เราจึงต้องหาทางให้เขาฟิต มันเป็นงานของหมอนั่นเช่นกันในการทำตัวให้พร้อมสำหรับเกมต่อไป แต่ตอนนี้ยังก่อน เขาอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์กำลังฟื้นฟู ผู้เล่นวัย ยี่สิบแปด ปีลงสนามแค่ สิบเก้า นัด ฤดูกาลนี้ทำไป สอง ประตู สอง แอสซิสต์ เกมลีกล่าสุดย้อนไปต้นธันวาคมที่แพ้บอร์นมัธ ศูนย์ต่อสาม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ